สวัสดีครับพบกับพี่หนึ่ง Up to Gu อีกแล้ววันนี้เราก็จะมา play เกม ซึ่งวันนี้เราก็จะอยู่กับ deck นี่เลยนะครับผม เป็น deck ที่ พี่หนึ่งชอบมากๆนั่นคือนี่ deck นี้เลย โอกระปอง บล็อกเทล่าบล็อกนะครับผมเป็นเทล่าบล็อกซึ่งจะเน้นเป็น โอกระปองหน้ากากสีทิวครับใส่3ใบเลยนะ เอาไว้เร่งเครื่องพลังงานแบบจุกๆ <laughs> แล้วก็จะมีเป็นนี่ด้วยเทราปากอสครับแล้วก็ ปิปปี้ของลิเลียนะครับผมใส่มาด้วยนะครับผมนี่ engine ก็จะประมาณนี้เน้นเป็นการ โยกจี้นะครับแล้วก็มีแล้วก็ใส่เป็น อาคามัสึนะครับผมนี่แล้วก็มีเปปเปอร์นะฮะส่วนเอสเปกก็จะเป็นนี่ครับเป็นผลึกคริสตัลนะครับผม มาเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดีกว่า set active ก่อนนะครับ deck นี้เป็น deck ที่พี่หนึ่งชอบมากๆเลยนะครับผม มาดูกันว่า flow ของ deck จะเป็นอย่างไร มาครับ โดรอนจิ โดราเพาเหรอ ออกหัวด้วย เริ่มเลยเลือกเลย ได้เล่นก่อนครับแปลว่าเขา จะล็อก item เรา อ่ะ ก็โอเคครับโอ้ยแต่ไม่โอเคแป๊บนึงนะ ปึ๊บ เอาเป็นอันนี้ขึ้นก็ได้ครับ มา เข้า turn พี่หนึ่งก่อนครับ โอ้โอเคเนสบอลมา เนสบอลบาเฉยเลย เทเลออฟไม่ต้องใช้ละมั้ง โอเค ปึ๊บ ขอรูดก่อนขอรูด deck ออกมาก่อน เราค่อยจั่วนะครับ <coughs> นี่ จริงๆควรจะวางไอ้นี่นะ วางปองน้ำนะ ไม่เป็นไร อย่างนี้ได้อยู่ <coughs> ลืมไปว่าเจอกับโดราเพานะจริงๆต้องเล่นปองน้ำ เป็นเปปเปอร์ครับ น่า จะหาซื้อโบมีมาแล้วล่ะ แต่ว่า เราเล่นได้แล้วเราไม่กลัวละ อย่างน้อยได้ตีทีหนึ่งละ มาดูซิว่า เขาจะเล่นเป็นแบบไหนนะ เป็นซูโบมิจริงๆด้วยครับ เราน่าจะเริ่มล็อกไอเทมแล้วโอเค จริงๆ เราก็ตัดกำลังเขาได้เลยนะเนี่ย นะ ติดจี้ก่อนครับ ขอดูเด็กหน่อย ปึ๊บปึ๊บ ฟองน้ำอยู่นะครับอาคามัสึอยู่นะครับ นี่อยู่นี่อยู่อยู่ครบหมดเลยนี่ก็อยู่ครับ แต่ว่าตานี้อยากได้ศพ อยากได้ศพนะฮะ อันนี้มาก็ได้ ก็ติดพลังงาน1ใบ เป็นคำสั่งบอสและก็ โพรงถ้ำใหญ่ไหม ก็ดี ตัดตรงนี้ไปนะครับ เอาตัวนี้ขึ้นมาก่อน ตีไปเลยตีแบบซื่อๆไปเลยนะฮะ หนึ่งไพ่ครับ โอ้โห และไพ่สวยด้วย เป็นโยรุโนสุคุครับค้นหาอัญมณีขึ้นมา จากตำแหน่งการ์ดรางวัลนะ Counter Catcher ครับ ดึงตัวไหนก็ยากนะ โอ้โห เป็น โอ้โหโดนนันจโมะ กำลังจะบอกว่าเป็นการกระทำที่กล้าหาญเกินไปอะ <laughs> ติดผนึกเอาไว้เลยเนี่ย หนีได้ครับ หนีได้ โอเค เป็นโดราเพาครับ แล้วมีพลังงานไหม ถ้ามีพลังงานได้ตีนะครับ แต่จริงๆก็ได้ตี70อยู่แล้วแหละเอาเป็นลูจาบูครับ หยอดก่อน น่าจะหยอดเป็นโอกระปองนะ แล้วก็นกอีกสักตัวหนึ่ง เป็นหยอดไปที่ เทรัสเต้า2ตัว โดนตีครับ ตี10ครับผม จริงๆแล้วเรามีของเซอร์ไพรส์อยู่แล้วล่ะ ไม่ต้องห่วงครับ วางปองเพิ่มอีกตัวครับ เดี๋ยวเราหนี เรามีของเซอร์ไพรส์โดราเพาอยู่แล้วครับ ไม่ต้องห่วง ตีไปก่อนเลยครับ ตอนนี้มือฝั่งนู้น2ใบ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรด้วย เป็นไหครับ โดราเพาขึ้นมาแล้ว น่าจะขาดพลังงาน1ใบนะครับ น่าจะขาดพลังงาน ไฮเปอร์บอลนะ น่าจะเป็นคิจิคิกิสึแล้วล่ะ จังหวะแบบนี้ ใช่ไหม โอ้โห แล้วจ่ายหมดมือเลยฮะ เพื่อให้ได้จั่ว3 โอ้ย คิจิคิกิสึไม่มีเหรอฮะ โอ้โห แล้วหมดมือครับ หมดมือกำจังหวะแบบนี้ เป็นไดเจสครับ เป็นพุ่งชนครับ โห พุ่งชน ไม่ใช่ไดเจส โอ้โห จังหวะแบบนี้ตีข้ามภัยได้เลยนะฮะ น่าเสี่ยงอยู่นะ เอาตัวนี้ไปก่อนเนี่ย อาคามัตสึครับ นี่ขึ้นมือครับ เรา all in ไปเลย จะดีไหมวะ จริงๆมันทำได้แหละ แต่ว่าขอ play safe ก่อนดีกว่า ตีฝาก damage ใหญ่ๆไปก่อน แล้วค่อย all in ที่หลังได้ครับ เพราะตอนนี้มือเขาไม่มีอ่ะ เขาหนีก็ไม่ได้ จั่วมาอีกใบหนึ่งเป็นอะไรก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นเล่นอย่างนี้ไปก่อนได้ครับ แล้ว turn หน้าค่อย all in เอา3ไพ่ก็ได้ครับ โยนครับ โยน damage ครับ พอโยน damage ไปปั๊บ ก็จะตีไม่ตายละ จริงๆตีไม่ตายแต่ตะกี้นะ <laughs> โอ้โห โยนตัวนับด้วย ยิงด้วย 50 ครับ โอ้ ตายนะเนี่ย เนสบอล คันเบ็ดชั้นยอดครับ เป็นเพย์ที่ใช้ได้นะ เพย์เนี้ย ขอเป็นตัวนี้ขึ้นไปก่อนครับ เทราออฟขึ้นมาทำไมเยอะแยะเนี่ยนะ ที่จริงเทราออฟเล่นได้ไหม ต้องดูใบต่อไปนี้ ว่าจะจั่วเจอไหม มา จั่วกันครับ ตีไม่ตายฮะ จะปล่อยเขาตี70อย่างนี้ไปเรื่อยๆหรอ จั่วต่อครับ อือฮึ4ไพ่นะครับ โอ้ หรือว่าตีล็อกขาไว้ก่อนดี ตีล็อกขาไว้ก็ได้นะ ตีล็อกขาไว้ก่อนครับ ยังไม่ได้ติดพลังงานจากมือนะฮะ เป็น128ตีล็อกขาไว้ก่อนครับ20ครับผม ดูซิว่ามีจี้ไหม ไอรีนาลีนเบนครับ อย่าวนตัวน้ำ damage ครับ เปปเปอร์ น่าจะได้พลังงานละ แล้วเขาก็จะตีน็อกเรา เป็นดิสดีโวฮะ แต่ถ้าเขาตีน็อกเราเนี่ย พี่หนึ่งก็จะมีโอกาสที่จะขึ้นไปสวนอยู่นะ เพราะพี่หนึ่งอาจจะใช้กาจิคุมะขึ้นไปตีเลย และเขาไม่ได้ตั้งตัวต่อไปเอาไว้ด้วย มันเลยทำให้ พี่หนึ่งจะเล่นง่ายกว่าเยอะ โอ้โห โปรยสนุกเลยฮะ <laughs> เป็นโอกระป๋องขึ้นไปครับ ปึ๊บ ฝั่งนู้นก็คงจะเตรียมกาจิกุมะเอาไว้เหมือนกันนะ ถ้าความคิดพี่หนึ่งนะ น่าจะเตรียมกาจิกุมะเอาไว้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็เอากาจิกุมะของเราขึ้นไปสวนครับ แล้วก็ไพตานครับ คิดก่อนนะครับปึ๊บ ไพตานตีได้ฮะ <coughs> ตีไม่ใช่จี้ครับ แต่ว่าเราจะเสียโควต้าติดจี้เหรอเธอนี้ มา เขาอาจจะเอากาจิกุมาและคำสั่งบอสก็อาจจะชนะเหมือนกันนะแล้วก็เอาลิงขึ้นมา ยืนไว้ก่อน ชนะเหมือนกัน พลังงานภัย ถ้ามีเนสบอลเรียกกาจิกุมาแล้วมีคำสั่งบอสในมือก็ชนะครับ เป็นคิจิคิกิสึครับ โอ้ จะตีเหรอ มันจะเป็น สับสนนะฮะ สับสนหนีได้ครับ มาฮะดอรอนจิอีกหนึ่งตัว แต่เขาก็จะโดนโอกระปองตีอยู่ดีครับ โอกระปองขึ้นใหม่ครับ โอกระปองบอกขอตีหน่อย เรียบร้อยครับ โอ้ยแมตช์ยาวใช่ไหม <laughs> แมตช์ยาวตึงไงนะตึง พี่หนึ่งอาจจะวางผิดก็ได้นะเพราะว่า บางที เพย์มันแบบแปลกๆนะเมื่อกี้เนี่ยแทนที่เราจะเล่นหน้ากากน้ำเนาะ อาจจะคิดน้อยไปนิดนึงนะครับ คิดน้อยไป มาเริ่มกันใหม่ครับ จะพยายามเล่นให้ละเอียดขึ้นแล้วกัน นะครับ เริ่มก่อนครับ เด็กนี้ต้องเริ่มก่อน ที่จริงยังมีเทล่าบ็อกอีกหนึ่งแบบนะ มีเทล่าบ็อกอีกหนึ่งแบบ โอ้โห อยากได้มือนี้ ถ้าเกิดว่าเป็นเทล่าบ็อกอีกหนึ่งแบบก็จะ เล่นไปอีกเวนึง แต่ว่าความแข็งแกร่งก็จะใกล้ๆกัน โอ้ บาชาโมครับ เพิ่งเคยเจอเลยเด็กบาชาโม นะฮะ มือแบบนี้ใครก็ได้ครับบอกเลย ใครอยากเห็นพี่หนึ่งทำเด็กบาชาโมก็บอกนะ <laughs> เดี๋ยวจัดให้เลย มา จั่วก่อนครับบูเป็นเนสบอลด้วยฮะ โห มาครับ มันน่านันจะโมจริงๆ มือมันน่านาจะโมยิ่งนัก นะครับ ขอติดพลังงานได้ไหม มา โอเค เราง้างรอขนาดนี้แล้ว ต้องนันจะโม้ล่ะ เอ้ย ยังเป็นเปเปอร์ว่ะ โอเค เมื่อกี้นี้เราก็ลืมดูนะว่าผลึกระลีบระยับเราอยู่เปล่า แต่ว่ามันเล่นได้นะ ยกจี้แล้วก็หา จี้น้ำไม่ยาก <coughs> แล้วก็โวนกก่อนปุ๊บหนึ่งที เป็นดิสอีโวเฮ้ย เล่นคู่กับโซโลอาร์คของเอ็นด้วยนะ อุ้ยมันจี้มันหลายสีจังวะ <laughs> มาจโมคู่กับโซโลอาร์คของเอ็น มีเกะโคกะด้วย เน้นเท่แล้วล่ะ อันเนี้ย <laughs> เน้นเท่แล้ว อันนี้เน้นเท่ ได้อยู่ได้อยู่เน้นเท่อย่างงี้ได้อยู่ เขาท่าว่ะ มาจี้น้ำมาแบบไม่ต้องร้องขอครับ โวตัวบนไปเลย แล้วก็เป็นเปปเปอร์โอเค เป็นเปปเปอร์กับ นี่ครับพงถ้ำ วางพงถ้ำครับ เราจะตีนี่เลยตีตัวนี้เท่านั้น มา เป็น นี่ครับและก็ อ่ะนี่ ตี2-1ไม่ใช่เรื่องยากครับเด็กนี้ ปึ๊บ ติดนี่ ติดนี่ขาดอีกตำแหน่งเดียว โยกมา ก็ ปึ๊บ ตำแหน่งเดียวครบ2-1นะฮะ นี่ครับ และก็ อาคามาสึครับ เผื่อเทิร์นหน้า ปึ๊บ อ่ะ2-1ละ ได้ก่อนเลย2ไพ่ครับผม มาครับ เราคงต้องเล่นเกตโคกาแหละ เขาตีออกเป็น ต่อสู้ อุ้ย จริงมันนี่ เล่นเป็น อาคามัสึครับ ปึ๊บปึ๊บ เอาเขียวขึ้นครับ เพราะเดี๋ยวเราจะจั่วต่อ ไม่ติดชานะจ๊ะ เขาน่าจะเล่นยากกันละ มาครับบาชาโม ถ้ายังทำอะไรไม่ได้จะโดนเก็บทั้งบอร์ดแล้วนะ <coughs> อ้าวทำไมนิ่งไปล่ะ นิ่งซะแล้ว ขาดอีกแค่พลังงานเดียวก็จะโจมตี2เป้าได้นะครับ โอเคผ่าน turn ครับ ติดพลังงานเพิ่มอีก1ใบครับแล้วก็ถอยตัวนี้ออกมา แล้วก็ขึ้นไป โด2เป้าครับ ข้างหน้าโดนไป200ด้วยเพราะว่า แพ้น้ำ ไก่สำลักน้ำครับ เรียบร้อย2ไพ่ครับ เกมเขาอาจจะโดนเบรกเพราะว่าเราขึ้นไปตีคิจิคิสึเขาตายได้แหละ แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับการตีคิจิคิสึนะเพราะว่าเลือด2-1เนี่ยเบนซ์7ก็ตีได้ละ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะ เล่นสัก2ตาก็พอแล้ว deck นี้โฟมันไม่ได้ยากเย็นอะไร ก็ จะใส่เป็นโอกปองประมาณนี้นะครับ มีท่าตี แต่ว่า list เนี้ยถ้าเจอกับ มิโรคารอสจะลำบากหน่อยนะครับ จะค่อนข้างลำบากอาจจะต้องใช้ปิ๊ปปี้ตี ลำบากเลยแหละแล้วก็พลังงานก็จะใส่ประมาณนี้อันนี้เป็น5ใบไปเลย นะครับใส่5ใบแล้วก็อย่างละ2อย่างละ2อย่างละ1ประมาณนี้ครับ ก็ ได้ประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบ deck นี้ก็จัดตามได้เดี๋ยวพี่หนึ่งจะทิ้ง รหัส deck เอาไว้นะครับ ไว้ที่ description สามารถ copy แล้วก็ไปวางไว้ที่การจัด deck ในเว็บ Official ได้เลยนะครับผม สำหรับใครที่สงสัย ว่าเอ้ยรหัส deck ใช้งานยังไงเข้าไปดูใน list short ของพี่หนึ่งได้พี่หนึ่งเคยทำเป็นคลิปสอนการใช้รหัส deck ไว้แล้วนะครับสามารถเข้าไปดูได้ใน short นะครับผม โอเคสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่หนึ่ง Up to Gu ด้วยสำหรับคลิปหน้าพี่หนึ่งจะเล่น deck อะไรหรือว่าจะทำอะไรนั้นอย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับสำหรับนี้พี่หนึ่งขอลาไปก่อนสวัสดีครับ